DCA คืออะไรเข้าใจง่ายในคลิปเดียว DCA เนี่ยย่อมาจากภาษาอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า Dollar-Cost Averaging เป็นการลงทุนเพื่อสร้างเงินเก็บครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าเงินเก็บเหล่านั้นจากการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ มีลักษณะพื้นฐานอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือมีการกำหนดเงินลงทุนเท่าๆกันในแต่ละงวดครับ ปกติแล้วจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ แบบแรกเลยคือจำนวนเงินที่เท่าๆกันในแต่ละงวด แล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือเป็นจำนวนหน่วยที่เท่าๆกันในแต่ละงวด คุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับก็จะเลือกเป็นแบบแรกนะครับก็คือจำนวนเงินที่เท่าๆกันในแต่ละงวดครับลักษณะที่2นะครับก็คือมีการกำหนดความถี่ในการลงทุน คุณผู้ชมสามารถเลือกได้อยู่ 2 แบบนะครับก็คือรายสัปดาห์หรือว่าเป็นรายเดือน แต่ในที่นี้เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องลงเป็นสัปดาห์ละ 1 ธุรกรรม จริงๆลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอาจจะเป็นทุกๆ 2 สัปดาห์ต่อ 1 ธุรกรรมหรือ 3 สัปดาห์ก็ได้กรณีเดียวกันเป็นเดือนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ครับว่าเป็นธุรกรรมต่อเดือน ธุรกรรมทุกๆ 2 เดือน หรือธุรกรรมทุกๆ 3 เดือนครับและลักษณะของ DCA ข้อที่ 3 นะครับก็คือเป็นการลงทุนโดยไม่ได้สนใจราคานะครับบางครั้งตอนที่เรา DCA ไปเนี่ยก็จะมีตอนที่เราซื้อที่ราคาสูงบ้าง แต่ว่าในบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่า ซึ่งในระยะยาวแล้วเนี่ย DCA มันก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับลูกค้าได้ในระยะยาว แต่ในทางกลับกันนะครับ สมมุติลูกค้าเลือกลงทุนเป็นเงินก้อน ลูกค้าก็ต้องพิจารณาเป็นจังหวะการลงทุนที่เหมาะสมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อผิดจังหวะมันก็มีโอกาสขาดทุนหนักได้เหมือนกันครับ คนที่ต้องการสร้างเงินเก็บอย่างสม่ำเสมอ คนที่ต้องการหาผลตอบแทนในระยะยาวนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีเวลาในการมาติดตามตลาดเพื่อจับจังหวะการลงทุนครับ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ รายจ่ายเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ นำ2ตัวเลขนี้มาลบกันก็จะเป็นจำนวนเงินสูงสุดที่คุณผู้ชมสามารถออมแบบ DCA ได้สำหรับคุณผู้ชมที่ลบกันแล้วตัวเลขเป็นติดลบนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำให้ลองพิจารณาเรื่องของการเพิ่มรายได้ แล้วก็ลดรายจ่ายลง สมมุติว่าคุณผู้ชมรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 30,000 รายจ่ายเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 25,000 แปลว่าคุณผู้ชมสามารถออมเงินได้สูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ 5,000 บาท แล้วคุณผู้ชมต้อง DCA 5,000 บาทเลยไหม ผมตอบแทนคุณผู้ชมไม่ได้นะครับ สมมุติว่าคุณต้องการ DCA ในกองทุนรวมเพื่อการลดหย่อนภาษีนะครับ อย่างเช่นกองทุนรวม SSF หรือ RMF อย่างแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือว่ากองทุน 2 กองนี้เนี่ยมีเงื่อนไขในการขายคืนนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นกองทุนรวม SSF คุณจะขายคืนได้ก็ต่อเมื่อคุณมีการถือหน่วยลงทุนตรงนั้นนะครับมามากกว่าเท่ากับ 10 ปี ถ้าเป็นกองทุน RMF นะครับคือคุณต้องบรรลุ 2 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือ คุณอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ แล้วก็มีการลงทุนมาไม่น้อยกว่า 5 ปี ถ้าคุณ DCA ด้วยเงิน 5,000 บาท เงิน 5,000 บาทตรงนี้ที่คุณ DCA มาเรื่อยเป็นยอดสะสมเนี่ย กว่าจะสามารถไปขายคืนมาเป็นสภาพคล่องให้กับเราได้เนี่ยมันใช้เวลานานมาก ถ้าอาจจะแบ่งมา 2,000 เพื่อลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษี แบ่งเงินส่วนที่เหลือ 3,000 นะครับไป DCA ในกองทุนที่ไม่ติดเงื่อนไขที่ต้องถือยาวๆก็ได้ หรือว่าอาจจะนำบางส่วนไปลงทุนเป็นเงินฝากก็ได้เหมือนกันครับ อีกกองทุนที่น่าสนใจก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้ความเสี่ยงต่ำครับ กองทุนรวมตราสารหนี้ความเสี่ยงต่ำก็คือกองทุนรวมที่มีนโยบายในการลงทุนนะครับในตัวของเงินฝากแล้วก็ตราสารประเภทตราสารหนี้ครับ ผลตอบแทนที่ได้ค่อนข้างสม่ำเสมอ โอกาสขาดทุนค่อนข้างน้อย จึงเหมาะสำหรับการ DCA เพื่อเป็นเงินเก็บก้อนแรกครับสำหรับคนที่สนใจ DCA ก็เริ่มต้นจากการดูก่อนว่ารายได้เฉลี่ยรายจ่ายเฉลี่ยของเรานะครับ เป็นเท่าไหร่พอลบกันแล้วเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นบวกคุณก็จะมีจำนวนเงินที่สามารถ DCA ได้ จากนั้นเราก็มาดูกันครับว่าคุณจะ DCA ด้วยวัตถุประสงค์อะไร คุณมีเงินเพียงพอไหม กองทุนที่คุณมีโอกาสสนใจนะครับ เป็นกองทุนแบบไหน ระดับความเสี่ยงในการลงทุนของคุณอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ครับ อย่างแรกเลยวัตถุประสงค์ในการ DCA ของเราคือเพื่ออะไร และระดับความเสี่ยงในการลงทุนของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับไหน สมมุติคุณต้องการจะ DCA เงินก้อนหนึ่งเพื่อเป็นเงินค่าเทอมของลูกคุณนะครับที่กำลังจะเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้วคุณทำแบบประเมินความเสี่ยงแล้วคุณสามารถรับความเสี่ยงการลงทุนได้อยู่ในระดับที่สูงคำถามคือคุณผู้ชมจำเป็นต้อง DCA ในกองทุนหุ้นไหม ไม่จำเป็น เพราะว่าเงินก้อนนี้ครับวัตถุประสงค์ตั้งต้นเนี่ยคือเพื่อเป็นเงินค่าเทอมของลูกเราจริงไหมครับโอเค คุณรับระดับความเสี่ยงได้สูง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปลงกองทุนนั้นๆ ในใจลึกๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลตอบแทน ฉันต้องการให้เงินก้อนนี้เนี่ยครบกำหนดแล้วมันเพียงพอสำหรับค่าเทอมลูก คุณก็อาจจะเลือก DCA ในกองทุนรวมความเสี่ยงต่ำก็ได้ เพราะว่าเขามีลักษณะก็คือผลตอบแทนที่ได้กลับมาค่อนข้างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่โอกาสที่มันจะขาดทุนมันก็น้อยตามไปด้วยเช่นกัน ในทางตรงกันข้าม สมมุติว่าคุณคิดว่าโอ้กว่าจะถึงวันที่ฉันต้องจ่ายเงินค่าเทอมตรงนี้มันอีกนานมาก และฉันคิดว่าตลาดการลงทุนตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงขาขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือก DCA กองทุนหุ้นได้ เพื่อโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนเรื่องลงทุนกองไหนดี กดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญจากทางธนาคาร KrungsriSimple ติดต่อกลับได้เลยนะครับ ขอฝากช่อง KrungsriSimple วางแผนเป็นเห็นทางรวยเอาไว้กับทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องทางการเงินจากธนาคารกรุงศรี สวัสดีครับ
All right.